ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆคน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อองค์พระบิดาท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรม นำแสงสว่างแก่เราทั้งหลาย ดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในยามที่ลูกนี้ กำลังสับสน ว่าลูกนั้นจะต้องทำอย่างไรดีแก่จิตของตน ลูกนี้กำลังนึก และคิดว่า ตกลงชีวิตของการเวียนวนนั้น คืออย่างไรกันแน่ ตกลงเกิดแล้วตายตายแล้วเกิด จริงหรือเปล่า ตกลงหากว่ามันจริงแล้ว สิ่งต่างๆทั้งหลายนี้เกิดมา จากที่ใด และกำลังจะให้เรานั้น ทำอะไรอยู่ ชีวิตของมนุษย์เราแท้ที่จริงก็เหมือนกันเกิดมาเพื่อวนเวียนไป เล่นเกมไต่เต้าขึ้นสู่ความสำเร็จ เมื่อลงมาในโลกสวรรค์ มีการก่อเกิดขึ้นมาแล้ว เมื่อมีสภาวธรรม ความเจ็บ ความปวด ปวดร้าว และยังไม่มีที่สิ้นสุดอย่างแท้จริง เพราะยังมีความรัก ความอยากได้อยากมีอยากเป็น อยู่ในเมืองสวรรค์นั้นอยู่ ก็ย่อมที่จะยังเกิดความเจ็บปวด เมื่อเกิดความเจ็บปวดจิตนั้นก็ย่อมเป็นจิตที่ไม่สะอาดพอที่จะอยู่ในสวรรค์ ย่อมที่จะถูกส่ง หรือมีเหตุต้องเกิดมาบนโลกมนุษย์ หรือโลกบาดาล เมื่อเกิดมาบนโลกมนุษย์แล้ว ก็ย่อมต้องเจอกับความเจ็บปวด แล้วก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ จนตนนั้นเหนื่อย และล้า กับในสิ่งต่างๆที่ตนนั้น เวียนวนอยู่ จนนับภพนับชาติไม่ได้ ไม่รู้ว่ามีกี่ภพกี่ชาติแล้วในจิตหนึ่งหนึ่ง ชีวิตการเวียนวนเช่นนี้ ก็เปรียบเสมือน เด็กน้อย ที่หลงไปอยู่ ในกลางป่า แล้วก็เจอความทุกข์ในป่าแห่งนั้น เยอะแยะมากมาย และพยายามไต่เต้า หาทางออกจากป่านั้น บางคนก็ไม่รู้ว่า ยังมีป่าแห่งใหม่ แห่งอื่นที่สบาย และเป็นสุขมากกว่า ป่าแห่งนั้น จึงหลงอยู่ในป่าแห่งนั้น หลงแล้วหลงอีกเป็นเวลานาน นับภพนับชาตินับกาลเวลาไม่ได้ เปรียบเสมือนบุคคลหนึ่งหนึ่ง ที่หลงอยู่ในการวนเวียนเมื่อครั้งเป็นเทวดาก็หลงอยู่ตรงนั้น และคิดว่าดีแล้วเมื่อครั้งเกิดเป็นมนุษย์ก็หลงอยู่ในความเป็นมนุษย์แล้วก็คิดว่าดีแล้วเมื่อครั้ง เกิดเป็นนาคก็หลงอยู่ ในความเป็นนาคแล้วก็คิดว่าดีแล้ว วนไปเวียนมาอยู่อย่างนี้ ไม่รู้จักจบสิ้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย การเวียนวนนี้ ไม่ได้มีสิ่งที่ดีเลย การที่เรานั้น ยังเป็นจิต ที่ยังวนเวียนอยู่ นั้นย่อมเป็นทุกข์ ไม่ว่าไม่ทุกข์สิ่งใด มันย่อมทุกข์เพราะสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ทุกข์เพราะการเกิด การกิน การแก่การเจ็บ การตายการพลัดพราก ทุกข์เพราะเรานั้นยังมีความอยากได้อยากมีอยากเป็น ทุกข์เพราะเรานั้น ยังมี จิต ที่ยังมีความปรารถนายังไม่รู้จักจบสิ้น ความปรารถนา ที่ไม่รู้จักจบสิ้นนั้น ก็มักจะนำพาเรา ให้ตกไปสู่ จุดที่ต่ำลงต่ำลง อยู่ทุกวัน แม้กระทั่งแค่ความคิด แม้กระทั่งการกระทำเล็กๆน้อยๆ ก็ยังจะชักนำและดึงเราไปสู่จุดที่ต่ำได้ทุกวันทุกวันไป เหมือนกระทั่งเรานั้น หากปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว เราก็จะลงทุนที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา เมื่อเราทำเช่นนั้นแล้ว จิตของเราย่อมตกไปสู่จุดที่ต่ำลง เพราะเราไม่ได้คำนึงและคิด นึกถึงว่าสิ่งนั้นเป็นความถูกต้องหรือเปล่า สิ่งนั้น จะมีผลกระทบแก่เราและผู้อื่นหรือเปล่า เรากระทำเช่นนั้น เมื่อกระทำไป จิตของเราก็จะตกต่ำลงไป ลงไปทุกวัน เมื่อเรานั้นรู้ตัวอีกทีหนึ่ง เราก็ไม่สามารถที่จะถอดถอนได้นอกจากต้องชดใช้กรรมจนกว่าจะหมดกรรมนั้น ลูกทั้งหลายเอ๋ย การเกิด การเวียนวน การที่เรานั้น ยังคงมีความปรารถนาไม่สิ้นสุดอยู่นั้น ย่อมแน่นอนว่า จะนำมาซึ่งความทุกข์แก่เรา แต่พระนิพพาน พระนิพพานก็คือความสิ้นสุดของความปรารถนาเท่านั้นเอง หากลูกทั้งหลาย สิ้นสุดความปรารถนาแล้ว นั่นแปลว่าลูก กำลังเดินเข้าใกล้สู่ประตูนิพพาน โลกแห่งพระนิพพาน ผู้ที่จะไปอยู่ในที่นั่นได้ จิตที่จะไปอยู่ใน ที่แห่งนั้นๆได้ ก็คือ เลิกปรารถนา ไม่ปรารถนาสิ่งใด ไม่ว่า จะปรารถนาให้ตนนั้น มีเงิน ปรารถนาให้พ่อแม่พี่น้องญาติของตนนั้นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ปรารถนาให้ตนนั้นได้เจอในสิ่งที่ มีความร่ำรวย เจอลาภยศสรรเสริญ ความปรารถนาทั้งหลายนี้หมดลง และลูก ก็ต้องเลิกปรารถนา ในสิ่งต่างๆ เครื่องใช้เครื่องนุ่งห่ม ของขบฉัน สิ่งต่างๆทั้งหลายนั้น ก็ต้องละเสีย วางเสีย และ จงใช้ชีวิต อย่างที่เป็นอยู่และมีอยู่ ดำรงต่อไป จนกว่าจะสิ้นสุดลมหายใจ การที่เรานั้น วางแล้วไม่ปรารถนาแล้วนั้นไม่ได้แปลว่า เรานั้นจะไม่มีสิ่งใด ที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตของเราไป ในแต่ละวัน จงวางเสียเถิด จงกระทำจิตของตนนั้นให้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน เพราะนิพพานนี้ ไม่ใช่จะยากในการที่จะไป หากลูกนี้ได้ตั้งใจอย่างแท้จริงแล้ว ลูกย่อมได้พบ และเห็น ได้อยู่ อย่างแท้จริง ลูกจะพบนิพพาน ตั้งแต่ชีวิต ที่ยังมีลมหายใจอยู่ ลูกจะได้เข้าถึงความสุขนั้น ด้วยตัวของลูกเอง วันนี้ ไม่ได้อยากรวยแล้ว จึงไม่ได้ละเมิดศีล ไม่ได้ก่อกรรม ที่นำมาซึ่งความทุกข์ มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ กินก็ได้ ไม่กินก็ได้ ทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้ ตามเหตุตามปัจจัย ตามเหตุที่สมควร ที่ควรจะเป็นอยู่ หากไร้ความปรารถนา ไร้ความอยากนั้นแล้ว ก็จะไร้จากความทุกข์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงปล่อยวางเสียเถิด เพราะการที่เราปล่อยวางในภพนี้ จะส่งผล ถึงภพหน้าที่เราจะไปมีชีวิตใหม่ ในการที่ไม่ปรารถนาสิ่งใด เมื่อเราอยู่ในกายนี้ เราไร้ซึ่งความปรารถนา หากชีวิตนี้ดับสิ้นไป เรา ก็จะดำรงชีวิตอยู่ในโลกแห่งความสุขที่ไร้ซึ่งความปรารถนา โลกแห่งนั้น เป็นโลกที่อุดมสมบูรณ์มาก และ ไม่มีความทุกข์อันใด อุดมสมบูรณ์เพราะมันเกิดมาจาก ความทุกข์ของเราไม่มีแล้ว ความปรารถนาของเราไม่มีแล้ว สรรพสิ่งนั้น มันจึงมีอยู่ รอบๆข้างเรา เพราะเรา ไม่ได้ปรารถนามัน ความสุข ความทุกข์ มันไม่เกิดขึ้นในตัวของเราอีกแล้ว เพราะว่าเรา ไม่ได้สร้างมัน และไม่ได้ต้องการมัน เราก็อยู่เฉยๆ ตามเหตุตามปัจจัย ไม่ว่าจะมีสิ่งใด ที่กระทบมา หรือมีสิ่งใด เป็นความสุขความทุกข์เป็นสิ่งยั่วยุลอกตาล่อใจทั้งหลาย เราก็ไม่ได้สนใจมันแล้ว เรา จึงจะอยู่ในโลกแห่งความสงบสุขอย่างแท้จริงได้ และจึงจะพ้น จากความทุกข์อย่างแท้จริงได้ สุขที่เกิด อยู่ในพระนิพพานนั้น เป็นความสุขที่ไร้ความปรารถนา ความสุขนั้นจะก่อเกิด มาเป็นความสุขที่แท้จริง วันนี้ ลูกทั้งหลาย จงตั้งใจกระทำตนให้เข้าถึงพระนิพพาน เป็นชั้นๆไป เลิกอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากรวย เลิกอยากทุกสิ่งทุกอย่าง อยากให้คนนั้นถูกใจเรา คนนี้กระทำให้เข้ากับสิ่งที่เราปรารถนา จงละทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเอาไว้ จงมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นเพียงแค่ สิ่งที่ธรรมดาของการก่อเกิดต่างๆนั้น ลูกจะได้เข้าพบเข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ด้วยตัวของลูกเอง เมื่อลูกทำจิตของตนได้เช่นนี้แล้ว ลูกก็จะมีความสุข ความสุขที่ก่อเกิดขึ้นในจิตของลูกเป็นชั้นๆของปรินิพพานไป จงกระทำเช่นนี้เถิด ลูกทั้งหลายเอ๋ยเพื่อตัวของลูกเอง จะได้หลุดพ้นจากการเวียนวน หลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งสิ้น จากนี้ตลอดไปเถิด สาธุ